สวัสดีค่ะ
あれか。
วันนี้ฝนตกฝ่าพายุเข้านะคะ แม่เป็นห่วงต้นมะละกอมากเลยจินจังถึงพูดอย่างนี้กับแม่
姉ちゃんが見えた？
ないよ。
เอ้ย
あるよ。
あ、本当だ、あったあったあった。
ほらね。後ろにいればいいのに、もう。
ว่าไปเถอะ
じゃあ、問題ででん。えっとね、
ハローキティちゃんはどうして猫みたいな角が出てんでしょう。
えっと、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 えっとね。
ถึงสวนแล้ว องุ่นหมดแล้ว จะร่วงแล้วไป
パリは？
ลุงทำอะไรเนี่ย มันไปไม่ได้เด้อ แกก็เอ็นมาทางนี้ <laughs> เชือกเอ็นลงมา <laughs>
มันไม่มันออกไม่ได้แล้ว
マラコ。
เออ
ก็มาบอกบอกน้องไปแล้วน้องมาบอกปีหน้าต้องไปไว้ข้างนอก เห็นไหมมันงามงามนะแต่ว่ามันไปไม่ได้แล้ว
マラコ。
เออ มันไปไม่ได้ ต้องตัดยอด อ่ะ สนุก อืม อืม ได้เจอคนอื่นบ้างมีความสุข แม่โดนลุม แม่ไม่ไหว แม่โดนลุม ก็เลยต้องพึ่งคุณป้าเลยค่ะ ต้องให้คุณป้าช่วยเยียวยา ไหนไหน ไหน ไหนเหลืองยังป้า อยากกินมาก ไหน เหลืองยัง อู้ ก็จะแข็งๆหน่อย แล้วก็เอาไปวางไว้สักวันหนึ่งก็โอเค แต่กินให้ดูนะ อืม อืม ยังฝาดอยู่ แต่ก็กินได้ ยังฝาดฝาดอยู่ ข้างในมันจะเป็นเส้นใยสีน้ำตาลนะคะ อันนั้นแหละค่ะที่มันฝาดฝาด บางชนิดต้องให้สุกงอมกินได้ ไง อันนี้คืองอมเลย อ่ะ ชิมให้ดู อืม อืม ฉ่ำมากค่ะ อันนี้คืองอมเลย อืม อร่อย เม็ดตรงเม็ดมันก็จะเปรี้ยวๆ อ่ะนี่ แม่จะเก็บ เก็บสักสองลูก อู้อันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย ใส่ชุด ออกกำลังกายมาเลย โอ้ยยุงกัดยุงกัด ตายแล้ว จะเสร็จบ่ล่ะ นี่เก็บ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  อืมข้างในเต็มเลยเนี่ย แก่แล้ว เก็บง่ายง่ายถั่วพู ในช็อปญี่ปุ่นก็มีขายนะคะ อืม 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 ยากเนาะ เขียวๆไปหมด นี่ เต็มเลยแต่มองไม่เห็น อุ้ย ดอกหล่น ดอกเหมือนดอก นี่แค่แม่เอาก้าน ก้านที่ซื้อมามาจิ้มลงดินเฉยๆนะ ดูก้านเบ้อเลย ดินมันสมบูรณ์นะคะ ปุ๋ยมันถึง เพราะว่าที่คุณป้าคุณลุงตรงนี้นะคะ แบบว่า มันจะมีใบไม้นะคะ ใบเนี่ย ใบซากุระ แล้วก็ใบไม้ในสวนคุณลุงคุณป้าเนี่ย มันจะหล่นลงมาทางนี้เยอะมาก แล้วคุณ แล้วมันก็เป็นเออใบไม้หมักอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะ เยอะมาก เป็นใบไม้ปุ๋ยหมักอย่างดี ก็โกยดินตรงนั้นมาใส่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 แปลงผักก่อนปลูกอะค่ะ มันก็เลยสวย ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ เด็ดยาวๆเอาไปลิเอาทีหลังไม่ทันค่ะ ไม่ทันเวลา เอาดอกไว้เอาพัน ไม่ไม่ทันหนาวแล้วเดี๋ยวก็ ไม่ นี้เรามีเมนูพิเศษ มันมันเทศแม่เริ่มจะโกยได้แล้วค่ะเริ่มน่าจะ ขุด มากินได้ละ มะละกอมันก็ต้นใหญ่ใหญ่ ออกลูกแล้วตัวอะไรงูหรืออะไร จิ้งเหลน นึกว่า ดูอุ้ยท่วมหัวแม่แล้ว โอ้ ใหญ่มากอ้าวกบกบกบ เนี่ยเอากบไปผัดกะเพราเนี่ย <laughs> ก็คิดไปได้เมนูนั้น ไม่เป็นไรเนี่ยแม่ก็ยันขาไว้ดีอยู่ มันจะหักสิคะต้องเอาเสาใหญ่มาตั้งแล้ว ต้องเอาเสาสูงมาตั้งละ ไม่ได้แล้วเนี่ยหักแน่ๆโอ้ยดีจะเอาทันไหมเนี่ยมาแล้วนี่พายุ มาแล้วมาแล้ว อ้ายจริง อ๋อ อันนี้คือลูกที่มันอยู่ไม่กล้า ออกมาข้างนอก มันก็ใหญ่แล้ว เอ๊ะ แม่มาโกยเขาก่อนเนาะเอาลูกใหญ่มันไปหมดแล้วเหลือแต่ลูกเล็กๆดูสิยังใหญ่ไปอีก อันนี้คือลูกไล่ๆลูกมันนะ ลูกใหญ่เอาไปแล้ว ก็ยังใหญ่ไอ้โกยหามันให้ลูกเลี้ยงลูก ป้ามาลองต จัง เลี้ยง อภิจีเลี้ยงลูกค่ะ กินข้าว plant-based แม่กำลัง diet พอดีเลย plant-based ดูผักวันนี้ค่ะ อันนี้ทิ้งไว้ตั้งสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ย เอาไปกินอร่อยนะเนี่ย นี่ซากุค่ะ มอมแมมกันมาก ออกมาจากสวน อุ้ย ทำไมมันหล่นล่ะลูกเก็บให้เขาหน่อยสิ อ่า ดีงาม มันหล่นลงมาจากไหนเอ่ย อาริกาโต
え、パリン。
โต มันน่ารักดีนี่ปะจิปะจินี่เหมือน
これ。これ、これ。
เหมือน
わ
ฝักไหมเลย
ん。は。そんな頭。
肉まん一つ。
なんでこれ。
あの、エッグフライドポテト一つ。
ミックスフライドね。
はい。ベルギーマチ、マチュポテト一つ。はい。
あ、お水を。お水、お水、お水。あ、これお水も。で、
大丈夫です。
なんでよ。なんで叩くの？
อันนี้คือไอ้โปเตโต้แม่ตลกมาก ลินจังบอกมันเหมือนไอ้หนอนด้วงที่แม่ดูอยู่ เราพามาดู ทุ่ง โซบะ อู้ สวยมาก ฝนตกไปเมื่อกี้ เราอยู่ที่สวนฝนตกทางนี้ค่ะ
水たまりがある。気持ちいい。
บเลนบเลนติดรถลูก
なんでこんなペトペトしてんだろう。だって、こうやって首を見ちゃったから。おいしい。
ทุกอย่างลงในกระทะค่ะ กลิ่นมันจะได้เข้าไปในเนื้อไม่เหม็นคาวนะคะ ไม่เหม็นสาบ อ๋อไม่ อยากให้ดูเวลาทำกับข้าวเลย เชฟห้าดาวมาก ปุ๊บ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 ปิ้ว <laughs> ไฟลุกท่วมกระทะ อันนี้เราต้องหมกไว้ หมกไว้ หมกไว้ค่ะ